ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันนะ ก็เกี่ยวกับการบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็ระบบลำเลียงนะครับ เราก็จะเรียนกันเนี่ย ระบบบรรจุภัณฑ์เนี่ยสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระบบลำเลียงอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียนที่มันมาแมทกันก็ดูว่า ระบบบรรจุภัณฑ์กับระบบลำเลียงเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ว่าโอเคเราจะออกแบบบรรจุภัณฑ์ไงให้ระบบลำเลียงมันสามารถลำเลียงได้โดยที่ของเราไม่เสียหาย ก็จะเพิ่มเติมจากบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เพราะบรรจุภัณฑ์ก็ให้เราออกแบบทั่วๆไป แล้วก็ให้เหมาะกับลูกค้าหรือว่าความต้องการจริงๆ แต่ทีนี้พอมันเข้ามาในระบบโลจิสติกแล้วเนี่ย เราก็เลยต้องมาดูว่าถ้าเราส่งของไปหรือว่าขนย้ายขนส่งไปแล้วเนี่ย มันจะต้องเจอระบบลำเลียงอะไรบ้างนะครับ และสิ่งที่เราจะต้องระวังในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์มีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเริ่มต้นตั้งแต่ประวัตินะครับ แล้วก็ความเป็นมาของบรรจุภัณฑ์นะครับ อันนี้ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เอ่อ ไม่ยากนะครับ ข้อสอบเหมือนที่เคยได้แจ้งไว้นะครับ ในครั้งที่แล้ว ข้อสอบของเรานะครับ เป็น Open นะ ก็คือเอาหนังสือเอกสารชีตต่างๆได้ ตัวอย่าง Case Study อะไร อยากเอาอะไรเข้าไปเอาเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่าข้อสอบเป็นข้อสอบที่มันไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าคุณจะต้องทำเป๊ะๆๆๆนะครับ ข้อสอบจะเป็นการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับอะไร Case Study อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะให้ ให้เราใช้ความคิดของเรานะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มีแต่ว่าโอเคดีเหมาะสมใช้ได้อย่างเงี้ยครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ความเป็นมานะครับ เบื้องต้นของบรรจุภัณฑ์เลยมันมีมานานแล้วนะครับ อาจจะเป็นตัวสมัยยุคก่อนๆเลยก็ได้นะครับ ที่อาจจะเป็นตั้งแต่ อ่า ไม่ได้มีแพคเกจจิ้งที่สวยงามนะครับ แต่ก็มีเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นภาชนะนะครับ หรือว่าตัวที่นำมาใส่ของเพื่อที่จะ อ่า เวลาเราไปล่าสัตว์ได้หรืออะไรได้พวกนี้นะครับ อาหารพวกนี้เราก็จะได้เก็บไว้หมักไว้บ่มไว้นะครับ หรือว่าเคลื่อนย้ายเวลาเราจะย้าย อ่า เขาเรียกอะไรย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ เหมือนที่เขาล่าสัตว์เขาก็ต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะใช้พวกเนี้ยแหละนะครับ เป็นการบรรจุภัณฑ์นะครับ ที่ขนพวกเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยไปนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยก็สมัยก่อนก็อาจจะใช้พวกใบไม้ใบใหญ่ๆนะครับ มาห่อเนื้อนะครับ เพื่อมันไม่ให้เน่าหรือกันแมลงเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวกแบบหอยตัวโตหอยสังอันใหญ่ๆเอาไว้ใส่น้ำกินนะครับ หรือว่า อ่า อาจจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นต้นไม้แล้วก็ตัดมา แล้วก็ทำเป็นขุดตรงกลางอะครับ เพื่อให้มันมีรูแล้วใส่น้ำใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็คิดค้นกันมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยยุคดั้งเดิมนะครับ ยุคที่เรายังไม่มีตัว อ่า บรรจุภัณฑ์ที่สวยงามนะครับ พอถัดมาเนี่ยเราก็เริ่มมีการอพยพแล้วก็ยึดถิ่นฐานแล้ว แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไรมากนะครับ ก็จะเริ่มมีการเพาะปลูกแล้วนะครับ เพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ เพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีการผลิตของออกมาขายกันในแลกเปลี่ยนกันในชุมชนก่อน ก็จะแลกเปลี่ยนที่ อ่า อาจจะมาเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง อ่า บ้านนี้ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็หาอะไรใส่ข้าวโพดไปแลกกับเนื้อสัตว์ อ่า บ้านนี้ปลูกกุหลาบก็เอากุหลาบไปแลกกับ อ่า เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนในหนังที่เราดูกัน ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าจะเอามาแลกกันไปแลกกันมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องใส่ก็มันใส่มือมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องมีหนังสัตว์เข้ามานะครับ อ่า หรืออาจจะมีเป็น อ่า ยังไม่ถึงกระดาษนะ อันนี้ก็จะอาจจะเป็น เป็นใบไม้นะครับ หรืออาจจะเป็น อ่า สิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ พอสักพักผ่านไปเนี่ย เขาก็จะเริ่มขยายตัวก็เริ่มมาเป็นเกี่ยวกับเป็นบรรจุภัณฑ์และเริ่มเป็นระบบโรงงานก็จะมาเป็นบรรจุภัณฑ์แล้วนะครับ อ่า ทีนี้บรรจุภัณฑ์หลักๆเนี่ยเราแบ่งกันได้ทั้งหมดสองประเภทนะครับ ประเภทที่ ที่ง่ายที่สุดสมัยก่อนที่เราคุยกันไปก็คือเป็นประเภทที่ธรรมชาติเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ เปลือกผลไม้ เปลือกหอย เปลือกไข่ ไข่แบบไข่นกกระ นกกระจอกเทศใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใส่นงใส่น้ำไข่นู่นนี่นั่น เปลือกผลไม้ อันนี้คือธรรมชาติสร้างขึ้น อันที่สองคือเราสร้างขึ้น มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เช่น อ่า อาจจะมีแก้วนะครับ เราไปเป่าหลอมให้มันเหลว แล้วมาทำเป็นแก้วตามที่เราต้องการนะครับ กระดาษอะไรพวกเนี้ย พลาสติกอย่างเงี้ยครับ เห็นชัด เป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆก็แบ่งเป็นสองแบบก่อนนะครับ ทีนี้ความหมายของบรรจุภัณฑ์เนี่ยมีคนเขาพูดกันเยอะนะครับ ก็คือตั้งแต่ อ่า ถ้าในชีตก็คือการบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด โดยเฉพาะปัจจุบันการผลิตสินค้านะครับ เราเน้นให้กับคำสำคัญกับผู้บริโภคเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับก็จะถือว่าถ้าเป็นบรรจุภัณฑ์ธรรมดาก็ไม่มีนวัตกรรม แต่ถ้าเกิดมีการวิจัยหรือพัฒนาก็จะเป็นนวัตกรรมขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราเห็นล่าสุดก็คือบรรจุภัณฑ์ที่สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนแปลงได้ อ่า งงไหม เช่น คุณจะกินมะม่วงสุก คุณเอาบรรจุภัณฑ์ที่สามารถใส่แล้วให้มะม่วงสุกได้ภายในเวลาที่กำหนด โอเค แบบนี้นะครับ หรือคุณจะซื้อต้นไม้ไปปลูก แต่คุณขนส่ง เจ็ดวัน ภายใน เจ็ดวัน บรรจุภัณฑ์เนี้ยจะสามารถมีน้ำเลี้ยงอยู่ หรืออาจจะมีอะไรก็ควบคุมอุณหภูมิหรืออะไรที่ทำให้บรรจุภัณฑ์มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้มันโตได้พอถึงเจ็ดวันถึงลูกค้าลูกค้าก็ได้เลยก็มีนะครับ หรือจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ปัจจุบันก็เน้นขนส่งนะครับ เน้นโลจิสติกก็บรรจุภัณฑ์ที่สามารถทำให้บรรจุแล้วขนส่งได้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยครับ ก็คือเราพัฒนามาแล้วหรือว่าป้องกันการสมมุติว่าบรรจุภัณฑ์เราเนี่ยดีมากเลยนะครับ สามารถเขย่าเขย่าแล้วมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นมา เราสามารถบรรจุภัณฑ์ปลาตัวเป็นๆเนี่ยใส่น้ำไปนะครับ แล้วปลาไม่ตายได้ภายใน สิบสี่ วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ที่เราพัฒนาวิจัยขึ้นมาเพื่อให้มันแตกต่างจากของเดิมนะครับ อ่า ทีนี้ความหมายนะครับก็คือ packaging นะครับ ก็หมายถึงเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เอามารวมกันในการทำทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการวางแผนเพื่อที่จะให้ออกมาแล้วเนี่ยไอตัวบรรจุภัณฑ์ตัวเนี้ยเหมาะกับตัวผลิตภัณฑ์มากที่สุดนะครับ packaging กันเห็นไหมครับ อธิบายเยอะแยะเลยนะครับว่าจะพูดรวมๆก็คือเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าออกแบบภาชนะที่ใส่ หรือว่าสิ่งที่ห่อหุ้มสินค้าของเรานะครับ โดยที่เราพัฒนาด้วยใช้ทั้งวิทยาศาสตร์ และก็ศิลปศาสตร์เนี่ยออกมาเพื่อให้ตรงความต้องการกับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเขาเนี่ยมาสะดุดตาและมาซื้อของของเรานะครับอ่าเห็นไหมจริงก็จะพูดภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้ส่วนความหมายนะครับก็มีหลายอย่างนะครับหีบห่อบรรจุภัณฑ์การบรรจุหีบห่อภาชนะบรรจุนะครับ ก็หลายอย่างนะครับแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจคือสิ่งที่ห่อไว้ปกป้องไว้นะครับ คือคำง่ายๆนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยเก็บรักษาหรือว่าปกป้องรักษาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ใส่แพ็กเกจใส่แพ็กเกจให้มันสวยใส่แพ็กเกจให้มันสวยใส่แพ็กเกจให้มันสวยทำ packaging ใส่แพ็กเกจให้มันสวยอ่ะเงี้ยก็แล้วแต่ว่าคำจะเรียก แต่ก็คือแพ็กเกจคือสิ่งที่ห่อหุ้มบรรจุภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มเพื่อการขนส่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่คำนิยามอ่าทีนี้มามี ing นะครับเมื่อกี้แพ็กเกจธรรมดา packaging ก็คือวิธีการบรรจุผลิตภัณฑ์ หรือว่าวิธีการทำผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ ก็มีกิ้งเข้ามาไอ้ตัวไอ้บรรจุภัณฑ์คือ packing เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น ทีเนี้ยเราก็มาดูว่าโอเคแพ็กเกจแพ็คแพ็ค packaging ตัวเนี้ยมันก็คือคำที่เราเรียกคุ้นคุ้นหูกันนะครับแพ็คก็คือการบรรจุนะครับ packing ก็คือตัววิธีการบรรจุผลิตภัณฑ์นะครับ packaging นะครับก็คืออ่าบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบแล้วเป็นบรรจุอ่าเราแพ็คแพ็คของนะครับด้วยวิธี packing ใส่ใน packaging อ่ะโอเคสรุปนี้ก็ได้อ่ะเผื่อใครยังงงนะครับ อ่านี่ตู้คอนเทนเนอร์รู้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ที่ที่ทำนะครับ ส่วนมากผมก็จะเอาพวกเนี้ยนะครับ งานท้ายบทไม่ต้องทำนะ ของเราซัมเมอร์ตัวนี้เป็นโควิดไม่ต้องทำ ก็คิดคิดไว้นะครับ ส่วนมากนะครับ ไอ้งานพวกเนี้ยนะครับ ผมจะเอาไปออกในข้อสอบเป็นข้อย่อยๆอ่าสมมติ อ่าจงออกแบบเหมือนถ้าอ่าที่ที่เคยยกตัวอย่างไปในห้องเรียนนะที่ที่ที่เคยสอนไปคราวที่แล้วยกตัวอย่างลิปสติกของผู้หญิงอ่าอันดับแรกคุณจงเขียนผังความคิดก่อนเป็น mind map ของ ของตัวลิปสติกเนี่ยว่าควรจะเป็นยังไงอ่าก็ประยุกต์กันไปนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไร ที่ ที่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ คะแนนตามที่คุยกันนะครับ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็จะมีงานให้ทำเป็นงานบรรจุภัณฑ์ของเรานั่นแหละครับ ที่เราบอก เจ็ดสิบ เนาะ เจ็ดสิบ แล้วก็สอบไปภาค สามสิบ เป็น Open นะ Open คือเอาอะไรเข้าก็ได้ ชีตหนังสือตำราสมุดตัวอย่างอะไรเข้าได้หมดนะครับ Open คือ Open นะครับ วิชานี้เป็นวิชาที่ไม่ยากนะครับ แต่ขอให้ตั้งใจแล้วอย่าไปจำทฤษฎีเยอะนะครับ ขอให้เป็นปฏิบัตินะครับ เพราะวิชานี้มีปฏิบัติสองหน่วย แล้วก็เรียนธรรมดาสองหน่วย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณทำให้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสอบจะเป็น Open ทั้งหมดนะครับ ให้คุณเอาความคิดของคุณใส่เข้าไปได้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีผิด ตามที่คุยกันไว้นะอ่ะโอเค อ่าสำหรับครั้งแรกก็ไอตัวเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับ ก็ สวัสดีครับ